การสอบ ก.พ. มี 3 แบบ 1. แบบกอิเล็กทรอนิกส์ ทำข้อสอบผ่านคอมพิวเตอร์ ในศูนย์สอบที่ ก.พ. กำหนด วุฒิที่ใช้สอบก็คือ ป.ตรี และ ป.โท 2. กแบบปกติหรือกแบบกระดาษ สอบในสนามสอบแบบฝนดินสอลงในกระดาษคำตอบ ตามศูนย์สอบที่ ก.พ. กำหนด 3เมื่อกี้เนี่ยรับวุฒิ ปวส ปวช ป.ตรี และ ป.โท 3. กแบบกพิเศษ กพิเศษเราต้องสอบผ่านภาคขของหน่วยงานของข้าราชการ ก.พ.ก่อน แล้วเขาจะส่งชื่อเราเข้าสอบกพิเศษ ถ้าเรายังไม่ได้สอบภาคขยังไม่ผ่านภาคขเราจะไม่มีสิทธิ์เข้าสอบกพิเศษ ซึ่งทั้ง3กเนี้ย ก.พ. ได้จัดสอบทุกปี กอิเล็กทรอนิกส์ปีละ1ครั้ง จัดสอบเป็นรอบๆกกระดาษปีละ1ครั้ง จะสอบประมาณกรกฎาสิงหา แล้วกพิเศษเราต้องคอยติดตามข่าวสารดูว่ามีหน่วยงานไหนที่เปิดสอบภาคขแล้วให้เรามีสิทธิ์ไปสอบภาคกพิเศษได้